ถามเรื่องนี้หน่อยครับเฮียกรณีที่ตอนนั้นที่เฮียไปร้องกกท ยอดเหล็กเพชรกับเพชรมหาชนใช่ไหมคู่นั้นใช่ไหมแล้วมันมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมเฮีย
ครับ เขาส่งมาแล้วครับกรรมการไม่มีความผิดให้เวทีพิจารณาเอง
ว่า
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วเวทีก็ไม่ได้ตามอะไร
ก็คือเขาทางนู้นบอกไม่มีความผิดแล้วไงครับเวทีก็เรียกพวกนี้กลับมาทำงานแล้วพอกลับมาทำงานอาทิตย์แรกก็ล่อคู่สี่ไปแล้วครับ
อ๋อ ครับ <laughs> แล้ว
<laughs> ไอ้คู่ชาละวันล่อไปแล้วครับกลับมาทำงานไฟแรกก็ล่อไปแล้วครับ
ได้ออร์กิเนียน อ๋อคือแล้วเนี่ยล่าสุดก็มีของอย่างเสี่ยเปรมเขาก็ไปร้องกกทเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เฮียมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็เสือกระดาษครับ
หมายถึงว่า
ไม่มีเสือกระดาษครับ
หมายถึงกกท
คือ ใช่ครับเสือกระดาษครับใช่ครับผม
เป็นเสือกระดาษ คือหมายถึงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้
คือ มันไม่มีคนที่มีความรู้จริงที่จะมาทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างว่าไม่กล้าตัดสินใจ
อืม
นะครับ
อืมโหแล้วอย่างนี้
เพราะว่าการตัดสินมวยการดูมวยมันต้องคนเป็นถ้าคนไม่เป็นเนี่ยเขาจะดูไม่ออกว่าตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบแต่ละยกเป็นยังไงยังไง
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับถ้าในความคิดผมก็เหมือนเสือกระดาษนะครับเพราะว่า
อ่า
อย่างคู่ยอดเหล็กเพชรอย่างนั้นเขายังตัดสินไม่ได้และคู่เนี้ย
ครับ
ถ้าคนไม่ละเอียดจริงๆเนี่ยมองมวยไม่ขาดจริงๆอ่ะมันยากกว่าคู่ยอดเหล็กเพชร
อืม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 
นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า มีคู่ปัญหาอีกเขาไปร้องอีกอย่างนี้มันก็เงียบไปอีกใช่ไหมครับมันก็ยังวนอยู่แบบนี้ไหม
ก็อย่างที่บอกไงว่า ปัญหาทั้งหมดมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ลงมาแก้ทุกอย่างปัญหามันจบหมด
ครับ อ่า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 
แล้วปัญหาคู่ยอดเหล็กเพชรคุณฟันมาอย่างเงี้ยกรรมการเขาก็กล้าทำงานต่ออีก
ครับ
เพราะว่ากูทำแล้วกูไม่ผิดอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมไม่ผิดจะลอง2 คนโดนพักเลย3คนโดนพักไปเลย
ครับ อืมอืม
ผมถามว่ากรรมการคนไหนกล้าล่ะ
ครับ
วงการมวยมันก็ต้องดีขึ้น
อืม
นี่คุณบอกเขาไม่ผิดปุ๊บวงการมวยมันก็ต่ำลงทันที
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ในเมื่อคุณตัดสินคนที่ผิดแล้วไม่ผิดวงการมันก็ต้องต่ำมันธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ป่ะครับ
ครับอย่างนี้ถ้าเกิดของกรณีของเสี่ยเปรมที่ไปร้องเนี่ยก็มีโอกาสที่จะก็เงียบอีกอย่างนี้เหรอ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าเสือกระดาษเสือกระดาษคืออะไรก็คิดกันเอาเองแค่นั้นเองใช่ป่ะครับ
อืม <laughs> เออ
วงการมวยถึงบอกว่าผมพูดตลอดวงการมวยจะพัฒนาได้ต้องผู้ใหญ่เข้ามาทำ
ครับ อืมอืมอืม
ช่วยกันมาป่าคือมาป้องมาปาม
ครับ ครับ
นะครับอย่าปล่อยปละละเลยจนเกินไปแค่นั้นเอง
อืม ครับผม
หาคนที่มีความรู้และจริงใจกับวงการมวยมาเป็นคนตัดสิน
อืม ครับ
ครับ
อ่าอ่าอ่า